สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าพี่น้องจ๋า น้ำยาป่าตีนไก่เด้อค่ะ สวัสดีได้กินพี่น้องเอ้ยผู้ใดเฮ็ดคลิปก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะก็สิแล่นไปแล่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถาดบักใหญ่พี่น้องถาดบักใหญ่เต็มคือเก่าละค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมากินแซ่บๆนำกันผักก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง นี่ล่ะมีซ้ำเห็นนี่ล่ะสลัดต้นหอม ถั่วกะหล่ำ เนาะมันผักบ่คู่กันดอกสลัดนี่แต่ว่ายายน้อยบ่มีผัก ก็เอาของที่มีในตู้ล่ะค่ะ มามาพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่กินยามไหนก็แซ่บยามนั้นบ่เบื่อจักเทื่อ ลูกโดด เลอะเทอะมุมม่ามเลยเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นเข่งมันขาดไหมพี่น้อง เครื่องโลจ้ะ กระเด็นเข้าตาข่อย ของแซ่บแนวมัก โดด สตอ ขึ้น ต้นหอม ออกหูข่อยเบิดแล้ว สตอ ผักลิ้นฟ้าก็มี ผักเหลือๆในตู้เย็นล่ะพี่น้องเอ้ย หิวหลายตักมาเต็มถาด กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นนี่ ตีนไก่บ่ทันแท้เด้อพี่น้องเด้อ อ่อน เผ็ดพี่น้องเผ็ด กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทาง YouTube ด้วยค่ะยายน้อยไปเยี่ยมไปยามพี่น้องสุขุสุคนคือกันแต่ว่า มีหลายๆช่องที่ คอมเมนต์ยายน้อยบ่ขึ้นยายน้อยต้องไปเบิ่งรอบ2รอบ3หรือว่าคอมเมนต์แต่ละคลิป 3-4 เทื่อน่ะพี่น้อง 3-4 3มั่ง2มั่ง หรือเข้าไปเบิ่งอีกบางทีก็บ่เห็นเลยยายน้อยก็ท้อค่ะ จักเป็นนำหยัง หรือเป็นนำกดไลค์ให้ตลอดหรือเปล่าก็บ่รู้ บอกแหน่เด้อค่ะ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องจ้า เต็มถาดพี่น้องแนวมัก ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปยามพี่ยามน้องทาง YouTube ล่ะเพิ่นบ่เห็น เพิ่นตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าของยายน้อยเพิ่นบ่เห็นเนาะก็สิว่ายายน้อยบ่ได้กดหัวใจหรือว่ายายน้อยเบิ่งบ่จบบ่แม่นนะค่ะ ช่องที่บ่เห็นน่ะ คือเพื่อนสนิทที่ยายน้อยถึงยายน้อยบ่ได้ลงคลิปเพิ่นลงคลิปยายน้อยก็ไปเบิ่งเพิ่นค่ะ เพื่อนสนิทหมายถึงว่า ติดตามกันมาโดน เราฮู้กัน ข่อยบ่เฮ็ดคลิปข่อยก็ไปเบิ่งเจ้าจังซี้นะพี่น้อง สกๆก็นั่นเนาะ หิว พี่น้องทางเพจถ้าเมตตาสงสารยายน้อยกับ โอ้ย ทาง YouTube ถ้าเมตตาสงสารยายน้อยก็ไปติดตาม ให้แหน่เด้อค่ะทาง YouTube ค่ะยายน้อยชื่อเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามื้อเจ้าเฮ็ดข้อยก็สิไปหาเด้อ ถ้าปุ้นขาดคอรอแคแลพี่น้อง กินเนี่ยอวบ แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ ข้าวปุ้นขาดพี่น้อง กินบ่แซ่บเลยกินบ่ม่วน แซ่บอยู่บ่ม่วนนะ เลอะเทอะคักพี่น้อง บ่หันสมัครพี่น้อง แนวมักเนี่ยกินหลายเท่าใดก็เบิดเนาะ เทิงมือเทิงซ้อนเทิงส้อม <laughs> เอาออกนะ ยามหิวสิมุ่มม่ามคักพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ตีนใหญ่ๆ อวบๆ แซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ย ตีนไก่เหลือสามตีน แล้วก็ขนมจีนที่ขาดคอหลอกแคแลนี่แหละค่ะ ก็สิไปกินคือเก่าล่ะพี่น้อง ใช้เวลาหลายแล้วค่ะ สิลาพี่ลาน้องมาแล้วล่ะ แซ่บนัว <laughs> เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจากกันไปนี่ ขอนั่งเที่ยงๆ ก่อนเด้อ <laughs> ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บ ให้ในช่อง ให้ยายน้อย Family ใน โอ้ พี่น้องค่ะ ซ่างหัวมันเถอะค่ะ เลิฟเลิฟคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ